คุณผู้ชมครับและพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับก็เดินทางต่อมาจากร้านสวัสดีเซตไลท์นะครับเพื่อตรงมาที่ร้านห้วยเกิ้งไฮเทคอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่าที่นี่เป็นร้านของเฮียเบิ้มนะฮะแต่ว่าวันนี้แหละครับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับ เฮียประสิทธิ์บอกว่าถ้ามาแถวนี้แล้วไม่เลยมาร้านห้วยเกิ้งนี่คงจะมีเคืองกันแน่นอนเลยเพราะว่าได้ไปงาน ยี่สิบ ปีกับเราด้วยนะครับแต่ข่าวว่าขึ้นไปลุ้นแล้วไม่ได้รางวัลฉะนั้นวันนี้นะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคของเรานะครับจัดแบบ วี ไอ พี First Class มาให้เฮียเบิ้มโดยเฉพาะเลยนะฮะส่วนจะพิชิตไปได้หรือไม่และจะได้เล่นกับเกมอะไรคุณผู้ชมตามผมมาเลยครับ นี่คุณผู้ชมครับ นี่คือร้านของเฮียเบิ้มนะครับห้วยเกิ้งนะครับห้วยเกิ้งไฮเทคนะฮะและเฮียเบิ้มก็รอผมอยู่ตรงนี้พร้อมกับซอนะครับเฮียเบิ้มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีซอด้วยครับสวัสดีครับแหมคุณผู้ชมครับเนี่ย
สวัสดีครับ มาเยี่ยมลูกค้าเหมือนกันครับ
อ๋อพอดีเลยเนาะ
พอดีลูกค้า take order ครับก็เลยจะมาส่งของด้วย
อ๋อ จังหวะตรงกันเป๊ะเลยเหมือนกับนัดกันเมื่อกี้เลยนะ คุณผู้ชมครับเฮียประสิทธิ์ก็มาร่วมเชียร์นะฮะร่วมเชียร์เป็นกำลังใจให้เฮียเบิ้มพิชิตโชคจากเราไปให้ได้และเฮียเบิ้มไม่เชิญผมนั่งผมนั่งเองนะครับผมนั่งตรงนี้ครับผมไม่นั่งตรงเฮียด้วยครับ ผมเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะฮะเฮียเบิ้มครับ ไปงานยี่สิบปีกับเรามาด้วย
ครับผม
ได้ลุ้นทองด้วย
ในลุ้นทองด้วยครับ
แต่ได้ทองหยิบทองหยอดมาซะ
ครับผม
แม่เสียดายจริงๆเลยครับแต่ไม่ต้องน้อยใจไปฮะวันนี้พบอิทธิ์พิชิตโชคจัดแบบ First Class วี ไอ พี โดยเฉพาะมาให้ร้านห้วยเกิ้งไฮเทคเลยก็คือเป็นจานโอเคของเรานะครับ
ครับผม
พร้อมกับเสื้อด้วยนะฮะเสื้อบวกจานนะฮะแล้วแต่ว่าจะได้เล่นยากหรือเล่นง่ายเพียงแต่ว่าโชคเนี้ยเฮียเกิ้งอาจจะต้องใช้ฝีมือหรือดวงนิดหน่อย
ครับ
ในการพิชิตจากเราไปให้ได้
ครับ
และแน่นอนว่าถ้าได้โชคของเราเราก็พร้อมเลยนะฮะพร้อมเอาลงมาให้ที่นี่ตรงนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าไม่ได้อะเฮีย ไม่ได้นี่สิปัญหาเพราะว่าผมเนี่ยมีพี่สำลิดนะครับกับพี่บุญเพ็งนะครับยืนกอดบินอยู่ตรงนั้นนะฮะ นั่นก็คืออยากให้บอกรักฝากใจ พี เอส ไอ สักนิดหน่อยด้วยการออเดอร์โอเคสิบชุดที่นี่เดี๋ยวนี้ผ่านรายการเลยโอเคไหมฮะ
โอเคมีปัญหาครับ
นี่ เฮียเบิ้มบอกห้าสิบเลยไหม ห้าสิบเลยไหมเฮียเบิ้มของเรานะฮะ ใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาสิบก่อนนะสิบ สิบก่อนนะครับเฮียเบิ้มครับฉะนั้นแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มีอยู่ทั้งหมดหกเกม แต่เฮียเบิ้มกับซอน่าเสียดายเหลือเกินที่ไม่สามารถเลือกได้ดั่งใจ ต้องให้ลูกเต๋าตัวนี้เป็นคนบอกเฮียเบิ้มก็คือโยนมันไปนะฮะออกเลขไหนได้เล่นเกมนั้น <laughs> ยากง่ายเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้เสี่ยงทายก่อนเลยนะฮะพื้นที่ตรงไหนเหมาะบ้างครับ ผมว่าตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้เลยครับ
สดสดเลยนะครับสดสดเลยนะครับถ้าเกิดว่าได้ได้จานถ้าไม่ได้ผมเอาตัวนี้กลับบ้านได้ไหม
ตัวนี้รักมากครับ
อ๋อตัวนี้รักมากนะฮะแต่ได้ครับได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนได้ไหม เอาเอาเป็นแบบยืมก็ได้มา
เอาโชว์เลย
ยืม เฮียเบิ้ม เฮียหัวเราะในลำคอนะฮะ ต่ำไปไหมฮะครับเอาเลยเหรอฮะ
เอาเบอร์สี่ครับ
เลขสี่ชอบไหม
ก็ ชอบชอบสี่ครับ
แล้ว แล้วออก
ผมพูดแค่นี้ทำไมต้องหัวเราะ เกมอะไรกัน ให้ทำอะไร ผมตอนแค่ได้เบอร์สี่ก็ต้องมาหัวเราะผมด้วย
ผมรู้ภาษา
คุณรู้ภาษาอีสานด้วย
รู้ครับ
ถึงว่าที่
ชอบเลขสี่ชอบเลขสี่
ถึงว่า ผมชอบเลขสี่ครับ
เออผมชอบผมชอบฟังภาษาอีสานภาษาเหนือภาษา เฮียเบิ้มหัวเราะน้ำตาร่วงเลย และเกมที่สี่นะครับเฮียเบิ้มยืนยันนะพร้อมที่จะลุยกับเกมนี้นะฮะ
พร้อมเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแต่ทางเรายังไม่พร้อมนะครับเพราะว่าต้องให้เฮียเบิ้มของเรานะครับเปลี่ยนแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วจะเป็นเกมอะไรและจะสามารถพิชิตไปได้หรือไม่เจอกันจ้ะ
โอเคพร้อมสู้ครับผม
นี่ เหมือนหัวหน้าแก๊งมากๆเลยนะฮะ คุณผู้ชมครับและเฮียเกิ้งของเรานะครับก็เปลี่ยนแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ก็พร้อมที่จะพิชิตโชคกับเราแล้วด้วยฉะนั้นเฮียฟัง ซี เอ็ม ซี นี้เลยนะครับชื่อเกมว่าชัดล้านโชว์นะฮะเกมที่สี่นี้แสนง่ายไม่ได้โม้หาโลโก้ พี เอส ไอ มาสิบอย่างแม้ทำได้ในเวลาที่เราวางของสิบอย่างเสื้อสิบตัวโอเคเนาะถ้าเฮียพร้อมแล้วเริ่มครับไปแล้วครับเฮียเกิ้งของเราครับไปแล้วครับโอ้โหผมนั่งรออย่างเย็นใจตรงนี้เลยนะฮะต้องมากองตรงนี้ด้วยนะครับกองตรงเก้าอี้ตัวนี้นะครับเฮียครับผมจะเช็คตรงนี้นะครับผมโอ้โหตอนนี้ผมเย็นใจมากๆเลยนะฮะโอ้สองแล้วฮะ อันนั้นนั่นนั่นไม่มีเสียงกระซิบด้วยอันนี้ให้ให้บอกได้บอกได้บอกได้เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เวลาไปแล้วนะครับยี่สิบวินาทีครับคุณผู้ชมครับกำลังจะถึงครึ่งทางอยู่แล้วนะครับและเลยครึ่งทางไปเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกแค่ยี่สิบวินาทีไม่รู้ว่าเฮียก็เฮียเบิ้มของเราตอนนี้ ครบยังฮะครบยังฮะเอาอีกไหมฮะครบยังฮะครบยังฮะพอเหลืออีกสิบวิสุดท้ายนะครับ สิบวิสุดท้ายทันหรือเปล่าทันตรงนี้หรือไม่นะครับเฮียเบิ้มครับเหลืออีกสามวินะครับและตอนนี้สี่สิบห้าวิหมดเวลาครับเฮียเบิ้มครับ หมดเวลาครับโอ้โหตอนนี้ฝนกำลังจะมาแล้วครับผมนับเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ซ้ำโอเคครับสงสัยว่าเฮียเบิ้มจะชอบโอเคมากๆฉะนั้นเดี๋ยวออเดอร์ไปเลยสิบชุดนะ
โอเคมาก
<laughs> แม่คุณผู้ชมครับเสียดายเหลือเกินนะครับเฮียเบิ้มนะครับจากร้านห้วยเกิ้งไฮเทคนะครับอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีไม่สามารถที่จะพิชิตโชคจากผมไปได้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องจัดการกันตามสัญญาแล้วครับแต่ว่านั่นไม่สำคัญเท่ากับว่าวันนี้เราได้มาเยี่ยมเฮียเบิ้มแล้ว
ครับผม
และอันนี้ยังเป็นแค่โชคเล็กๆเดี๋ยวไปจัดหนักกันที่ฮ่องกง ซึ่งเฮียเบิ้มไปอยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะฮะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับและเทปหน้านะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับจะไปที่ร้านไหนเจอกับพี่อะไรเล่นเกมอะไรที่สำคัญที่สุดเลยจะคว้าโชคไปได้หรือไม่ครับจะเฉียดฉิวไปอย่างเฮียเบิ้มของเราหรือเปล่าคงจะต้องตามลุ้นกันต่อไปวันนี้ผมเฮียเบิ้มและทีมแก๊งสิบแปดอันตรายของผมนี่นะฮะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ทุกวันโอเค